สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกผมกลุ่มที่ แปด จะมานำเสนอเรื่องการฝากขายสินค้า โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ครับ
นายวรินทร์อาสาเสรีนะครับ รหัสนักศึกษา สองสามหก
นางสาวภัคพร สินทา รหัสนักศึกษา สองห้าเก้า ค่ะ
นางสาวใบเฟิร์น เพชรรัตน์ รหัสนักศึกษา สองสี่หก ค่ะ
นางสาวชินภัทร คล่องรัก รหัสนักศึกษา สองห้าสี่ค่ะ
และผมนายศิริวิชัยวิเศษ รหัสนักศึกษา สองเจ็ดสาม ครับ ยังไงเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ โดยกลุ่มพวกผมนะครับได้แบ่งหัวข้อนำเสนอไปทั้งหมด ห้า หัวข้อครับ หัวข้อที่ หนึ่ง ก็คือความหมายของการฝากขายสินค้า หัวข้อที่ สอง คือที่มาของการฝากขายสินค้า หัวข้อที่ สาม ลักษณะสำคัญ หัวข้อที่ สี่ มุมมองหน้าภาษี และหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่ ห้า ก็คือข้อดีข้อเสียครับ ยังไงเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ เริ่มที่ความหมายของการฝากขายสินค้านะครับ คือการที่เจ้าของสินค้า หรือผู้ฝากขายมอบสินค้าให้กับผู้รับฝากขาย โดยให้ขายแทนแต่กรรมสิทธิ์ก็ยังเป็นของผู้ฝากขายจนกว่าจะขายสินค้าได้จริง โดยผู้รับฝากขายจะรับผลตอบแทนเป็นค่า ปันผลหรือค่าคอมมิชชั่นอื่นๆได้ครับ ต่อมาหัวข้อที่สองนะครับ คือที่มาของการฝากขาย ปกติมีการกำหนดไว้ในประมวลรัษฎากรมาตรา เจ็ดสิบแปดขีดสาม ว่าการส่งมอบสินค้าให้ตัวแทนเพื่อขายถือว่าเข้าลักษณะการขาย ตามกฎหมายภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องมีสัญญาฝากขายระหว่างผู้ฝากขายกับตัวแทนนะครับ โดยมีการระบุเงื่อนไขวิธีการต่างๆ รวมถึงค่าตอบแทนและผู้รับฝากขายต้องเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยครับ
ลักษณะสำคัญของการฝากขายนะครับ สัญญาฝากขายต้องชัดเจน เช่น วิธีขาย ราคา ค่าตอบแทน การคืนสินค้า ผู้รับฝากขายไม่ต้องซื้อสินค้า ความเสี่ยงด้านการตลาดยังอยู่ที่ฝ่ายขาย สินค้าที่ขายไม่ได้สามารถส่งคืนผู้ฝากขายได้ การบันทึกบัญชีนะครับ ผู้ฝากขายบันทึกบัญชีเป็นสินค้าฝากขาย ผู้รับฝากขายไม่บันทึกเป็นสินค้าของตนเอง การฝากขายสินค้านะครับ มุมมองด้านภาษี การส่งสินค้าผู้รับฝากขายถือเป็นการขายทันทีตามมาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สาม ผู้ฝากขายต้องออกใบกำกับภาษี และนำส่งแวตตั้งแต่วันที่ส่งสินค้า กรณีสินค้าขายไม่ออกและส่งคืน ผู้ฝากขายสามารถออกใบลดหนี้เพื่อปรับปรุงแวตได้ หน้าที่ของผู้ฝากขายนะครับ ออกใบภาษี จัดทำรายงานสินค้า หน้าที่ของผู้รับฝากขาย เก็บหลักฐานสัญญาฝากขาย รายงานจำนวนสินค้าที่ขายได้ และคงเหลือผู้ฝากขาย ข้อดีข้อเสียของการฝากขายนะครับ ข้อดีผู้ฝากขายเพิ่มโอกาสขายสินค้าโดยไม่ต้องลงทุนเปิดหน้าร้านเอง เข้าถึงการตลาดใหม่ๆผ่านเครือข่ายตัวแทน ข้อดีของผู้รับฝากขายนะครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อสินค้า ได้ค่าตอบแทนหรือค่าคอมมิชชั่น ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของผู้ฝากขาย ต้องรับความเสี่ยงหากสินค้าขายไม่ออก มีภาระทางภาษีตั้งแต่วันที่ส่งสินค้า ข้อเสียของผู้รับฝากขายนะครับ ต้องรับผิดชอบการขายและเก็บเอกสารรายงานตามกฎหมาย ไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของสินค้า
ในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ หนึ่ง มาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง วงเล็บ แปด ค่ะ การขายรวมถึงการส่งมอบสินค้าให้ตัวแทนเพื่อขาย สอง มาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สาม กำหนดความรับผิดในการเสียแวตจากการขายสินค้า โดยมีการตั้งตัวแทนเพื่อขาย มาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สาม นะคะ ประมวลรัษฎากรที่อธิบายไว้ว่า ความรับผิดทางภาษีมูลค่าเพิ่มแวตในการขายฝากขายสินค้าผ่านตัวแทน ความรับผิดแวตในการฝากขายสินค้ามาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สาม หลักทั่วไปความรับผิดเกิดขึ้นเมื่อตัวแทนส่งมอบสินค้าให้ผู้ซื้อ ยกเว้นถ้าเกิดเหตุการณ์ก่อนส่งมอบ ความรับผิดเกิดขึ้นทันทีค่ะ วงเล็บกนะคะ ตัวแทนโอนกรรมสิทธิ์สินค้าให้ผู้ซื้อ วงเล็บขอ ตัวแทนได้รับชำระค่าสินค้า ค วงเล็บคนะคะ ตัวแทนออกใบกำกับภาษี วงเล็บงอนะคะ สินค้าถูกนำไปใช้ไม่ว่าตัวแทนเองหรือบุคคลอื่น ในแต่ละกรณีนะคะ ความรับผิดแวตจะเกิดขึ้นตามส่วนที่มีการกระทำค่ะ สาม ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่ แปด นะคะ กำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขของสัญญาการตั้งตัวแทนไว้ว่า เงื่อนไขสำคัญของสัญญาการตั้งตัวแทนแวตมาตรา เจ็ดสิบแปด วงเล็บ สาม หนึ่ง ต้องมีสัญญาการตั้งตัวแทน ตัวแทนขายสินค้าแทนและได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลง สอง สัญญาต้องเป็นลายลักษณ์อักษรและกำหนดประเภทสินค้าที่ฝากขายชัดเจน สาม ตัวการและตัวแทนต้องเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนแวตค่ะ สี่ ต้องเก็บรักษาสัญญาตัวแทนที่สำนักงานใหญ่อย่างน้อย ห้า ปี ห้า ต้องแจ้งสำนักงานกรมสรรพากรพื้นที่ภายใน สิบห้า วัน นับจากวันที่ทำสัญญา หก ตัวแทนต้องจัดการทำรายงานสินค้าและวัสดุแทนของตัวการแยกจากของตนเอง ถ้าทำครบตามนี้ถือว่าถูกต้องตามประกาศและเสียแวตตอนขายจริงค่ะ ถ้าไม่ทำเสี่ยงถูกตีความว่าขายตั้งแต่ส่งของให้ตัวแทนต้องเสียแวตทันทีค่ะ ในหลักการภาษีสำหรับการฝากขายนะคะ ตัวการก็คือเจ้าของสินค้า ส่วนตัวแทนคือห้างสรรพสินค้าหรือร้านสะดวกซื้อที่รับฝากขาย หนึ่ง กรณีปฏิบัติตามกฎหมายแวตฉบับที่ แปด นะคะ ถือเป็นการขายสินค้าตามกฎหมาย Tax Point เกิดเมื่อตัวแทนขายสินค้าให้ลูกค้าค่ะ ตัวแทนต้องออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบและรายงานสินค้าบวกวัสดุแทนตัวการ บริษัทผู้ขายฝากต้องบันทึกรายได้เมื่อสินค้าถูกขายจริง สอง กรณีไม่ปฏิบัติตามแวตฉบับที่ แปด หรือผิดวิธีนั่นเองค่ะ Tax Point เกิดตั้งแต่ตัวการส่งมอบสินค้าให้ตัวแทน ตัวการต้องออกใบกำกับภาษีทันที แม้ว่าสินค้ายังขายไม่หมด หากสินค้าขายไม่หมดและส่งคืนต้องออกใบลดหนี้ เสี่ยงต่อการเสียภาษีซ้ำซ้อนและกระทบกำไรค่ะ
เป็น case study นะคะ เคสแรกจะเป็นเคสที่ปฏิบัติตาม แวต ฉบับที่ แปด เป็นวิธีที่ถูกต้องค่ะ บริษัทก ผู้ฝากขาย ออก แวต เมื่อสินค้าขายจริงให้ลูกค้า ห้าง A หรือผู้รับฝากขาย ออกใบกำกับภาษีให้ลูกค้าโดยตรง ผลลัพธ์นะคะ รายได้และสต็อกถูกบันทึกตามจริง และถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เคสที่สองนะคะ ไม่ปฏิบัติตาม แวต ฉบับที่ แปด เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้อง บริษัทกต้องออก แวต ตั้งแต่ส่งของให้ห้าง A ถ้าขายไม่หมดต้องออกใบลดหนี้ ความเสี่ยงนะคะ มีภาระเอกสารเพิ่มเติม และเสี่ยงถูกสรรพากรประเมินค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างใบกำกับภาษีที่ถูกต้อง จะต้องเป็นใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปที่ระบุข้อมูลครบทั้ง สาม ส่วนค่ะ หนึ่ง ข้อมูลผู้ฝากขายต้องมีชื่อที่อยู่และเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ซึ่งก็คือบริษัทผลิตภัณฑ์ธรรมชาติทะเลโพจำกัด สอง ข้อมูลผู้รับฝากขายต้องมีชื่อที่อยู่และเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ซึ่งก็คือร้านตำรับไทย สาม ข้อมูลผู้ซื้อหรือลูกค้าต้องระบุชื่อที่อยู่และเลขประจำตัวผู้เสียภาษี และต้องมีข้อมูลครบทั้งสามฝ่ายในใบเดียว เป็นหลักฐานว่าทำตามหลักเกณฑ์การฝากขายที่ถูกต้อง ตัวอย่างเคสที่หนึ่งนะคะ เป็นการไม่ทำตามกฎ แวต ซึ่งเป็นวิธีที่เสี่ยง เป็นตัวอย่างที่บริษัทกและห้าง A ไม่ปฏิบัติตาม แวต ฉบับที่ แปด การทำแบบนี้ทางภาษีจะไม่ถือเป็นการฝากขายค่ะ แต่จะถูกตีความเป็นการซื้อขายสินค้ากันตามปกติ บริษัทกผู้ฝากขายต้องออกใบกำกับภาษีแบบเต็มจำนวนให้กับห้าง A ตั้งแต่ส่งมอบสินค้า โดยจะออกเดือนละครั้ง การบันทึกรายได้จากการขายสินค้าส่งมอบให้ห้าง A หน้าที่นะคะ ยังต้องทำรายงานสินค้าคงเหลือของตัวเองอยู่ บริษัท A หรือผู้รับฝากขายต้องออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้าที่มาซื้อสินค้า และบันทึกรายได้จากการขายสินค้าให้ลูกค้า หน้าที่นะคะจะทำรายการสินค้าคงเหลือของตัวเองค่ะ
Case Study ที่สองนะคะ กรณีปฏิบัติตาม แวก ฉบับที่ แปด ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องค่ะ ทำให้มีวิธีปฏิบัติที่ง่ายชัดเจนดังนี้ค่ะ บริษัทกผู้ฝากขายไม่ต้องออกใบกำกับภาษีทันทีที่ส่งของ จะต้องเสีย แวต และบันทึกรายได้เมื่อสินค้าถูกขายได้จริงค่ะ นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม พพสามสิบด้วยตนเอง และไม่ต้องจัดทำรายงานสินค้าคงเหลือแทนห้าง A ค่ะ บริษัท A นะคะ ผู้รับฝากขายจะต้องออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบให้กับลูกค้าที่มีการมาซื้อของ บันทึกรายได้จากค่าบริการหรือค่าคอมมิชชั่นที่ได้รับเท่านั้นค่ะ หน้าที่นะคะจะต้องจัดทำรายงานสินค้าแทนบริษัทกแยกจากสินค้าของตนเองค่ะ Case Study ที่สามนะคะ บริษัทกไม่ได้ปฏิบัติตามประกาศแวกฉบับที่แปด แต่ห้าง A สามารถขายสินค้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ บริษัทกผู้ฝากขายต้องออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบทันที เมื่อนำสินค้ามาฝากขาย แม้จะยังไม่ได้ขายก็ตามค่ะ บันทึกรายได้ทันทีตามราคาขายที่ส่งตกลงกับห้าง A ไว้ค่ะ หน้าที่นะคะจะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม พพสามสิบ ตามยอดที่ออกใบกำกับภาษีค่ะ บริษัท A นะคะ ผู้ฝากขายบันทึกสินค้าที่รับไว้ในสต็อกของบริษัทก เมื่อขายสินค้าได้จะบันทึกรายได้จากค่าคอมมิชชั่นเท่านั้นค่ะ หน้าที่นะคะจัดทำรายงานสินค้าแทนบริษัทกแยกจากสินค้าของตนเองค่ะ ซึ่งกรณีนี้นะคะ บริษัทกและห้าง A ไม่ได้ปฏิบัติตามประกาศแวตฉบับที่ แปด จึงถือเป็นการซื้อขายสินค้าปกติค่ะ จะไม่ใช่การฝากขายค่ะ Case Study ที่ สี่ นะคะ เคสสุดท้ายแล้วค่ะ บริษัทกไม่ได้ปฏิบัติตามประกาศแวตฉบับที่ แปด และห้าง A ขายสินค้าได้บางส่วนค่ะ บริษัทกผู้ฝากขายต้องออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ ครอบคลุมสินค้าทั้งหมดที่ฝากขาย เมื่อสินค้าขายไม่หมดต้องออกใบลดหนี้ค่ะ Credit Note สำหรับสินค้าที่ขายไม่สำเร็จนะคะ หน้าที่คือจะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม เฉพาะยอดที่ขายได้จริงค่ะ ซึ่งหลังจากหักสินค้าคืนแล้วนะคะ บริษัท A ค่ะ ผู้รับฝากจะต้องบันทึกสินค้าที่รับฝากไว้ในสต็อกบริษัท A เมื่อขายสินค้าได้บางส่วนนะคะ จะต้องนำส่งยอดขายคืนให้กับบริษัท A เพื่อออกใบลดหนี้ค่ะ หน้าที่นะคะจะต้องจัดทำรายงานสินค้าแยกจากสินค้าของตนเองค่ะ ควรระมัดระวังนะคะในกรณีนี้บริษัท A ออกใบกำกับภาษีเต็มจำนวนตั้งแต่แรก โดยไม่ได้ขายได้ครบถ้วนทั้งหมด ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการทำผิดกฎหมายภาษีค่ะ เนื่องจากยอดขายจะไม่ตรงกับยอดในใบกำกับภาษีค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวเรามาสรุปเนื้อหาทั้งหมดกันเลยนะครับ การฝากขายสินค้าคือเครื่องมือชั้นดีที่จะช่วยให้เราเพิ่มยอดขายโดยไม่ต้องเปิดร้านเอง และคนที่รับฝากขายก็ไม่ต้องควักทุนซื้อของแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องจำไว้ให้แม่นเลยนะครับ คือเรื่องของกฎหมายภาษีหรือแวต ถ้าเราทำตามประกาศสรรพากรฉบับที่ แปด ครบถ้วน เราก็จะสบายใจได้ เพราะเราจะเสียแวตก็ต่อเมื่อสินค้าถูกขายไปเมื่อถึงมือลูกค้าจริงๆ แต่ถ้าเราทำผิดขั้นตอนเราอาจจะต้องเสียแวตตั้งแต่วันที่ส่งสินค้าให้กับร้านค้า ซึ่งทำให้ยุ่งยาก มีเอกสารเพิ่มเติม และอาจถูกประเมินภาษีได้ดังนั้น ขอให้ทุกท่านให้ความสำคัญกับเรื่องสัญญาที่ชัดเจน และการทำตามขั้นตอนทางภาษีที่ถูกต้องนะครับ เพื่อให้การฝากขายเกิดประโยชน์สูงสุดกับธุรกิจของเรานั่นเอง ก็จบไปที่แล้วนะครับสำหรับการนำเสนอของกลุ่มพวกผมในหัวข้อเรื่องการฝากขายสินค้า ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ